เอากดไปเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ระเบิด
ประตูยังโยนนะฟังพี่โยนเอากัน
เยอะ
เดี๋ยวก็ฟาดด้วยดอกไม้ไฟเลย
เฮ้ยหุ่นโอ้ยเมียไปเรื่อย
เดี๋ยวอีก3 นาที
จุดเลยจุดเลย
มึงรีบหรอ
บ่ไหวแล้ว
ไม่เอาโยนขึ้นไปข้างบน 58แล้ว58แล้ว
โอ้ยลูกบอลหมดแล้วมันหอดอยู่
58แล้วนะตอน
ลูกบอลหมดแล้ว นี่มึงก๊อฟนี่ของแท้
สาธุหวานอยู่ดีมีแหงเด้อปราศจากโรคภัยเด้อ มีความสุขความเจริญนะสาธุ
เฮ้ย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 
ร้อนจนเมื่อละตอนนี้
ก๊อฟถือได้เลยก๊อฟถือดีกว่า มันถึงโง่ของเพื่อนคนแม่ถือดีกว่ามั้ง
กอบถือ
เก็บเงินบัน
เอาแล้วถือให้บอกกอบมันยังค่ะ
ระเบิดพี่
แต่ตอนแล้วมีเป็นถุงดำอะ
วิ่งปุ่มแล้วก็
ไม่มีหมด
ว้าว
ไม่แย่นี่ไหม
มาบอกเปียงน้องไฟบ่แห้ง
รถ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 
แล้วบอกพ่อเช่เลยพ่อเช่เลยวะ
อย่ายกใส่กันไม่ใช่ตากัน
มารถมาเลยครับ
จุดไฟจุดไฟ
เลยครับ
ของเขาไปก่อนเลยเจอของเรา
รถอ่ะตู้รถ
โอ้
ตู้ระวังรถตู้
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเจม เท่าไหร่แล้ว เอาเลยเลยเจอเลยน้ำเลยเจอเลย แจ็คโบตีเลย
เฮ้ย ไฟแช็ก หนาว เฮ้ย เอ้ เอ้
อธิษฐาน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 
มีความสุขเด้อปราจากโรคภัยเด้อสาธุ
ที่สอง
เออ หัว
พบมือสามครั้งแล้วอธิษฐานไหนพระจันทร์อยู่ไหน พระจันทร์เสีย
มันหอนเหรอ ออกว่าจิตน้ำมันก็เบิดละ
ก็ไม่เห็นพระจันทร์บอก
หมด สุด หมดแล้ว
โอ้ให้มันไหลนึงรู้ว่ามันหรอ
เฮ้ยอย่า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 
ยกคืนยกคืน
ยกคืนเข้าบ้านเขา
ไม่หลายเถอะ หมดเหรอ
คืนอีสัตว์ เขาราคาแบบเกี่ยว มึงเด็กเสียคือเด็กเขาเนี่ย
จากกูแตก
เอาซ้อนยกคืนมาพี่
ร้อนแล้วร้อนโอ้ย
อีแหลมอีแหลมไปเขาจะทางบ้านเขาเนี่ย
ยอมเลย
ไอ้ตู ไอ้ตูลงสา
พอแล้ว
แม่กางเกงกูเปียกหมดละสุ
โอ้ยเขาไม่สุดยอดใช่ปะ
เขาตื่นมาแล้ว ยาปวดแล้วเรา
มาตู กางเกงกูเปียกหมด
เงี้ยวอ่ะ
เนี่ย
บอกให้เรา
ปาตูปาตู ปาตูแล้วลบด่าลบไหล
ก็มาแต่งมือขาละบ่
กอบ
โอ้ไม่ย้อนกอบ
คือไม่ย้อนล่ะ
บ่
โอ้ยกอบ
อันตรายแห่ง เอาลูกเอา
หนาวยา
โยนเพียวยา
โยนเอาไปถนนคุณ โยนไปถนนแล้วนาว
ตบดังแห้งคักมัน
หนาวโยนเอาไปถนนคุณ
ลูกใหญ่เนาะ
ไอ้ตัวโยนไปถนนเลยอ่ะ
โอ้ยเป็นวงเลยเป็นวงเลยเบิ่งเป็นวงเลยกอบกอบ
งามคัก
โอ้ยโอ้ยสุดยอด
งามคักเนาะ ไปทางคุณ
มันโยนใส่กันในงานเขาแล้ว
โตโยนใส่ทางคุณ
หน้าเพียวแล้วทำไม
เสียเรียบเลยโอเค
เพียวอย่าร้อง มันหมดแล้ว เฮ้ยระวัง
ไปหาที่ถนนเลย
แม่กางเกงกูเปียกหมดเลย มันหยอกนิดหน่อย
เอาขึ้นมาดังมา
หมดแล้วหมดแล้ว เออก็มันเงี้ยใส่ใส่มันนั่น
ก็ไม่ดังขึ้นมาดัง
เอาแม่นว่ามัน
สร้างมันถอยสร้างมันไปไปไป แมงก็กางเกงกูเปียกหมดเลยมันนี่
นี่มาตั้ง
เหี่ยว
เอาก็ต้องไปเถอะ
บอลบอลนี่เนาะ
มันหน่อย ยาวไฟรถไว้
ดาวเนม
เดี๋ยวนี้กับบอลเห็นขี้หมูมาหน่อยแห้ง
ก้าว
เอามา
แมวกางเกงกูเปียกหมดเลย
ไปยัง
เหงื่อแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปียกหมด
อีพวกเหยียบยับเลย